มีคนถาม อุลามะ ว่า ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มนุษย์ตายด้วย ซึ่งถ้าไม่ตายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทำได้ ก็หลังจากเราตายไปแล้วเราก็ต้องฟื้นคืนชีพขึ้นใหม่ครั้งหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ตายมันก็เหมือนกัน ใช่ไหมแต่แต่อุลามะท่านนี้บอกว่า จริงๆแล้วการตายคือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ แสดงความยุติธรรมให้กับมนุษย์ทุกคนได้เห็น แสดงความยุติธรรมให้มนุษย์ทุกคนได้รู้ ในดุนยาบางคนมีอิทธิพลไปทำอะไรใครก็ได้ โดยที่กฎหมายเอื้อมไม่ถึงโดยที่ไม่มีใครสามารถที่จะ ทำอะไรเขาได้ แต่ในวันอาคิเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วัลลอฮุค็อยรุลฮากิมีน จริงๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นฮักกิมเป็นผู้ตัดสินที่ดีที่สุด ในรวมในบรรดาฮักกิมฮักกิมที่มีในโลก หรือบางคนอาจจะมีเงินถูกจับ ไปทำร้ายเขาถูกจับพอขึ้นศาลก็ถูกสั่งไม่ฟ้องเพราะว่าอำนาจเงินเขาเยอะแต่อาคิเราะห์เงินใช้ไม่ได้ อำนาจใช้ไม่ได้บารมีใช้ไม่ได้ทุกอย่างใช้ไม่ได้ตรงนั้นน่ะจะเกิดเป็นความยุติธรรม อย่างนี้ นะครับบางครั้งบางครั้ง วันสุดท้ายของโลกเขาเรียกวันกิยามะห์ บางครั้งก็เรียกว่าวันแห่งการพิพากษายอมุลฮิซาบวันพิพากษาบางครั้งก็เขาจะเรียกว่าวันของความยุติธรรม ฉะนั้นนะครับกฎข้อที่สามคือเราจะ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตามสภาพที่เราใช้ชีวิตอยู่ในโลก ตามที่เราอยู่ในโลกดุนยาซึ่ง ตัฟซีรจากอุลามะหลายๆท่านว่า ถ้าเราในดุนยาเราสร้างแต่ความดี เราสนองฮักของผู้คน เราสนองฮักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสมบูรณ์เราก็จะฟื้นคืนชีพในลักษณะผู้คนที่มีอีหม่านและมีความสมบูรณ์ในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเราอยู่ในโลกเราใช้ชีวิตแบบ แบบที่ ผิดพลาดจากกฎบัญญัติของศาสนาหรือเราเราก็ทำแต่สิ่งที่ไม่ดีเราก็จะฟื้นขึ้นมาในสภาพของความไม่ดี นะครับ